อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้เช้านี้ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ กลางคืนก็ตกกลางวันก็ตกตอนนี้เช้ามานี่ก็ตกมา ทั้งฟ้าทั้งฝนเลยค่ะ ฟ้าจะแลบเป็นละลอกละลอก ก็ดูก็แล้วกัน ดูเอาเหอะ ดูว่ามันขนาดไหน ไปไหนไม่ได้แฉะ เชอะแฉะเต็มไปหมดเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปถ่ายคลิปหรือทำอะไร นี่ดูบรรยากาศข้างบน มืด มืดตึ๊บ วันนี้มืดจนชนิดที่ว่า ไปไหนไม่ได้จริงๆนะสาวดอยก็ต้องนั่งทอผ้าอยู่แต่ในบ้าน ก็มาเก็บภาพบรรยากาศ ของฝนทางนี้ให้ดู ตอนนี้คิดว่าในลำห้วยสาวดอยยังไม่ได้ไปดูนะ แต่เมื่อเมื่อวานนี้ มองลงไปดูตอนที่ไปดูหน่อไม้ ก็รู้สึกว่าน้ำเริ่มขุ่นกลับมาอีกละ จากที่ว่ามันเริ่มใสมันแห้งลงละฝนหยุดไป สามสี่ วันเนาะ ตอนนี้ฝนก็กลับมาเหมือนเดิม ก็มันเป็นช่วงหน้าฝน ก็ต้องทำใจนะคะ ทำใจปล่อยไปค่ะ ดู โอ้ยยาคาโดนฝนถล่มทั้งเก่าทั้งอันนี้มันก็จะพังแล้วปล่อยไป ให้มันทรุดลงไปให้เต็มที่ก็คงจะไม่เอามาเปลี่ยนใหม่ละ ดูบรรยากาศ แต่ก็เย็นสบายดีค่ะ เราก็นั่งคุยกันนั่งโสเลกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะตาลายเนาะ มานั่งดูเมื่อเช้าตื่นมาสาวดอยตื่นเช้านะ เพราะว่าสาวดอยนอนไว พอนอนไวเราก็จะตื่นเช้า นี่ดอกอัญชันก็ได้สดชื่น ก็คิดว่านะคะ น่าจะเป็นหมดทุกภาคเลยนะ ฝนตกแบบเนี้ย ไม่ใช่เฉพาะภาคใดภาคหนึ่งแล้วว่าดูท่าแล้ว ฟัง ตอนนี้ อือหือ ที่ไหนก็น่าจะเหมือนกันเลยเนาะ เออ เดี๋ยวเราก็กลับไปนั่งทอผ้าเหมือนเดิม ไม่รู้จะไปไหนแล้วเจ้าค่ะเอ๋ย กาแฟก็หมดไปแก้วหนึ่งตั้งแต่เช้ามืดนะ เสียงอะไรเนาะ เสียงอะไรดังตั้ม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 ไม่รู้ว่าเขาจุดประทัดไล่อะไรกันหรือเปล่า ไม่รู้นะ ดู ดูพืช ว่านต้นว่านต้นอะไร วันนั้นต้นไอเนี้ยของสาวดอยมันโดนหอยกิน <laughs> หงอนพญานาคโดนหอยเจาะแน่ๆ คิดว่านะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยเด้อคุณหอยเอ้ย นี่ก็มาถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะสำหรับเช้านี้ก็คงไม่มีอะไร เดี๋ยวก็กลับไปนั่งทอผ้าเหมือนเดิมแค่จะมาเก็บจะมาบอกว่าเออวันนี้นะฝนบ้านสาวดอยฝนตก นี่มาดูก็สาวน้อยปะแป้ง หรือบอนสีก็ลันลาลันลา นี่แหละสาวดอยอยากรู้จังเลยว่าต้นอันนี้มันคือต้นอะไรยังมีใครตอบสาวดอยได้มั่งเนาะ ดู ถนนหนทางบรรยากาศ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้มาเก็บบรรยากาศฝนตกให้ดูเฉยๆก็ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ที่ติดตามรับชมคลิปสาวดอยเสมอมา นี่ดูดูดูโอ้สวยนะสาวน้อยปะแป้ง ช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะเริ่มแตกหน่อแตกกอของมันไปตามเรื่องตามราวแต่พอเข้าหน้าแล้งต้นของมันใบของมันก็จะเหี่ยวจะแห้งหมดก็เหลือแต่หัวอยู่ใต้ดิน ก็ช่วงนั้นแหละช่วงที่มันเหลือแต่หัวอยู่ใต้ดินนั่นแหละใครอยากได้สาวดอยก็ส่งให้เพื่อนไปหลายคนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครอยากได้ก็คือต้องมาขุดเอายกต้นไปเลยไปปลูกแล้วมันถึงจะขึ้นเพราะว่า พอมันเป็นแบบเนี้ยมันกำลังแตกต้นแตกใบแตกกอ หัวมันจะเล็กนิดเดียวเพราะหัวมันแตกออกมาเป็นต้นเป็นใบเนาะ แต่ถ้าตอนที่หน้าแล้งอ่ะมันต้นมันจะยุบหมดเลยแล้วทีนี้มันก็จะเหลือแต่หัวหัวใหญ่ มีหลายหัวด้วยหัวเยอะมากไข่มันเยอะมากเลยต้นอันเนี้ย โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ